เราจะข้าม
ตรงนี้ท่าแพที่เราจะข้ามไปเมืองโขง
ครับผม
อันนี้คือแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงครับ
อันนี้คือแม่น้ำโขง
ครับ
ท่าแพที่จะไปเมืองไปเมืองโขงใช่ไหม
ครับผม
ที่เห็นไกลๆนู้นกำลังสร้างสะพานมิตรภาพ
ครับผม
ญี่ปุ่นลาวแห่งที่สอง
ครับผม
ญี่ปุ่น
นี่คือแม่น้ำโขง เรามาอยู่ที่ประเทศลาว
เขมรได้ครับ
เมืองโขงอยู่ฝั่งนู้นนี่แม่น้ำโขงตรงนี้ไม่เท่าไหร่ นี่กำลังจะนั่งแพไป งานนี้มาสำรวจทางที่จะมาทอดผ้าป่า
อาจารย์เดินได้นะครับ
เดินดีกว่า
นิมนต์ท่านอาจารย์มหา
ที่นี่แพคือว่าบัก บัก <laughs> มา มาที่นี่คุยกับคนลาว ไม่ค่อยรู้เรื่อง ข้ามแพเรียกข้ามบัก นี่ แม่น้ำโขง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นี่ ข้ามแพ
เดี๋ยวสะพานเสร็จก็สบายแล้ว
นั่นสะพาน สะพานมิตรภาพ สะพานมิตรภาพลาว ลาว ลาวญี่ปุ่นญี่ปุ่นสร้างให้ กำลังสร้างแห่งที่สองแห่งที่สอง แห่งแรกอยู่ที่ปากเซ นี่รถเรือเรือ เรือข้ามฟากเรียกแพ เอ่อที่นี่เรียกอะไรนะบักใช่ไหม
บักครับ
บักเรียกบักคือแพแพข้ามไทยเรียกว่าแพข้ามฟาก ลาวเรียกบัก มาใหม่ๆงงเหมือนกันเรียกบัก ไอเรานึกว่าบัก นี่ นี่แพข้ามฟาก ข้ามแม่น้ำโขง ทางนู้นเรียกเมืองโขง เรากำลังจะไป มหานาทีสี่พันดอนหรือที่ไทยเรียกว่าสีทันดอน แต่น้องเรียกว่าสีพันดอนเรือข้ามฟาก แม่น้ำโขงที่นี่เขียวใส เกือบเหมือนน้ำทะเลเลยสะอาด ตรงนี้ป่าเยอะแม่น้ำโขงตรงนี้เลยใส ที่นี่จำปาสักนะจ๊ะจำปาสักลาวใต้ติดใกล้ๆเขมรแล้วใกล้ถึงเขมรแล้ว ข้ามแพที่นี่รถ คิดคันละสองร้อยบาท สองร้อยบาทไทยนะคิดเป็นเงินลาวเท่าไหร่ไม่รู้
เรือไปก็ประมาณสี่แสนบาท
นี่เรือข้ามฟาก เรือข้ามบัก ข้ามแพนั่นแหละ ความกว้างของ ความ ความกว้างของ แม่น้ำโขงตรงนี้ พอๆกับเจ้าพระยาในแถบกรุงเทพ แต่ถ้าแถวปากเซแล้วจะจะกว้างกว่ากว่าเจ้าพระยา เลยตรงนี้ไปแม่น้ำโขงตรงนี้จะไม่เป็นลำแบบนี้แล้วจะแยกเป็นสายๆเป็น เป็นดอนเป็นเกาะเป็นเกนเป็นสายเล็กๆ นี่นี่นี่เรือชาวบ้าน นี่ แพ เรือข้ามฟากของเราบรรทุกได้เยอะมาก ที่นี่คือ เมืองโขงหรือดอนโขงเป็นอำเภอเป็นเกาะมีเนื้อที่ประมาณพันไร่ นะ นี่คือแม่น้ำโขง นี่เรือข้ามแพ นี่เขาจะไปทำงานกันละ เขาจะไปทำงานมีฝรั่งด้วยนักท่องเที่ยวด้วย นี่ นี่ร้านอาหาร นี่ เจ้าหมาน้อยคณะเรามาสำรวจใกล้จะถึงชายแดนเขมรแล้ว เป็นตรงนี้เป็นมหานทีสี่พันดอน มีเกาะต่างๆอยู่เยอะแต่เกาะนี้ใหญ่เป็นที่ตั้งของอำเภอ เมืองโขงหรือดอนโขง นี่คือร้านอาหาร ที่เรามากินตอนเช้า อ่านไม่ออกไม่รู้อ่านว่าอะไรเอ่ย ใครอ่านได้อ่านให้ที ตัวลาว อันนี้คือแพข้ามฟากของเรา จากเมืองอะไรไม่รู้มาสู่เมืองโขงเป็นอำเภอ แขวงจำปาสักตรงนี้ใกล้จะถึงเขตเขมรแล้ว ตรงนี้เรียกว่ามหานาทีสี่พันดอนคือมีเกาะต่างๆน้อยใหญ่สี่พันเกาะ เกาะนี้เป็นเกาะใหญ่เนี่ยเป็นที่ตั้งของเมืองโขงเป็นอำเภอเมืองโขงหรือดอนโขง <coughs> มี มีท่าแพที่นี่ที่นี่เรียกว่าบักไม่เรียกว่าแพเรียกว่าบัก มีนักท่องเที่ยวฝรั่งมาหลายคนนี่ฝรั่งในรถก็มี ออกจาก ออกจากช่องเม็กเกือบสองร้อยกิโลประมาณนั้นเขาว่างั้น ดูรถเขาไม่ธรรมดาลาวยุคใหม่เจริญแล้ว นี่มาตรงนี้เป็นมีร้านอาหาร อยู่ ตรงนี้ เสาโทรศัพท์ โตโยต้าปราโด มีรถลาว ตรงนี้ใกล้จะสุดเขตประเทศลาวและเหลืออีกหน่อยเดี๋ยวก็จะเข้าเขตเขมรจำปาสักตรงนี้เราเป็นที่ตั้งของเรียกว่ามหานาทีสี่พันดอนมีเกาะน้อยเกาะใหญ่เยอะมาก ที่เห็นข้างหน้าคือสะพานมิตรภาพ เขมรเออ สะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นแห่งที่สอง นี่ ญี่ปุ่นสร้างให้ ข้ามมาที่เมืองโขงอำเภอหนึ่งของจำปาสักประเทศลาว แห่งแรกอยู่ที่ปากเซ แห่งที่สองอยู่ที่เมืองโขง เป็นอำเภอ เนี่ยต่อไปเราจะเจริญละญี่ปุ่นสร้างให้
ต่อไปเรือก็หากินไม่ได้แล้ว
ได้ก็ยังพอมีอยู่ แต่ไม่ไม่ดีนักนี่มาเชื่อมกับถนนเส้นนี้
ต้นตาลสูง
โอ้ต้นตาลเนี่ยเก่าเก่าสภาพบ้านเมือง
ต้นตาลในอายุยืนนะ
ยืน เออ คลิปนี้ถ่ายที่บริเวณดอนโขงหรือเมืองโขง อำเภอแห่งหนึ่งของ จำปาสักประเทศลาว ที่นี่ต้องขับรถด้าน ขวามือ รถไทยพวงมาลัยซ้ายขับยากหน่อย
เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรมธานี แม่พระธรณีแม่พระคงคา แม่พระโพธิสัตว์